กินข้าวกันจ้าพี่น้อง มากินข้าวกันนะคะ กินข้าวกัน วันนี้กินแกงเมืองเมืองค่ะพี่น้อง แกงมะหนุนค่ะพี่น้อง นี่เห็นก่อ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แกงขนุนเมืองเมืองพี่น้อง แกงใส่ปลาเค็มนะคะพี่น้อง แกงใส่ปลาเค็มค่ะ ฮะ มันจะเป็นซับๆ แบบพี่น้อง ซับๆ ชิ้นเล็กๆ พี่น้อง อร่อยอร่อยนะคะพี่น้อง ชวนกินนะคะ แกงขนุนค่ะพี่น้อง แกงขนุนนะคะ หรือแกงมะหนุนนะเจ้า แกงมะหนุนเจ้า นะ ชวนกินค่ะ ชวนกินนะคะ เห็นหน้าก็ชวนกินพี่น้อง <coughs> แอ้มปลาทูพี่น้อง แอ้มปลาทูตัวเล็กตัวน้อย กับข้าวมีแค่นี้พี่น้อง นี่ ของว่าง ของว่าง เนี่ย มีหน่อย ของว่างพี่น้อง ชมพู่ ชมพู่นะคะ นี่ มีแอ้ม ข้าวเหนียวเหมือนเดิมพี่น้อง ข้าวเหนียวเหมือนเดิม ชวนมากินด้วยกันเด้อ ชวนมากินด้วยกันค่ะพี่น้อง จะเอียงหัวหน่อยพี่น้อง เขาเรียกว่าไง จะกินอะไรพี่น้อย ข้าวเหนียว รอข้าวเหนียวสุกพี่น้อง นุ่มอ่ะ นุ่มมากเลย ข้าวเหนียวพี่น้อง อร่อยพี่น้อง แกงมะหนุนซับพี่น้อง จะซับๆ ขนุนเยอะแยะเลย ใครอยากได้ ใครอยากกินมาเอาเนอะ ที่เมืองฝางพี่น้อง เมืองฝาง เชียงใหม่ เมืองฝางพี่น้องมาเอาเนอะ <laughs> มาเอาขนุน ปลาทูพี่น้อง แอ้มปลาทู ตัวนี้ก็สุดยอดอาหารแล้ว ไม่เค็มมากเกินไป ไม่จืดมากเกินไป โอเคพี่น้อง ตัวเล็กอะมันจะเข้าถึงนะ เวลาเขาต้มอะมันจะเข้าถึงพี่น้อง มันจะเข้าถึง น้ำเกลืออะไรที่เขาใส่ไปอะมันจะโอเค ถ้ากินตัวใหญ่บางครั้งเจอก็อร่อยนะพี่น้อง บางครั้งเจอก็อร่อย ตัวใหญ่บางครั้งเจอก็อร่อย ตัวเล็กจะโอเคกว่า ตัวเล็กจะโอเคกว่า ข้าวอร่อยพี่น้อง ข้าวเหนียวดอยนี่อร่อยมากเลยอะ นุ่มมากเลย นุ่มมาก ทำอะไรก็อร่อย เอาราดน้ำกะทิใส่งาก็อร่อยพี่น้อง สุดยอดเลย เอาไว้วันไหนถ้าจังหวะว่างเดี๋ยวจะทำให้ดู ถ่ายคลิปให้ดูพี่น้อง อร่อย เอาน้ำกะทิไปเคี่ยวเคี่ยวพี่น้อง ตำงาใส่ โอ้โห น้ำตาลตัดไปนิดนึง อร่อยเลยอ่ะ โคตรๆ เลย ไว้วันไหนจะทำให้ดูนะ โอเคไหม โอเคไหม เดี๋ยวชวนกินเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเวลานานเกินไปพี่น้อง เดี๋ยวเพื่อนๆ จะเบื่อเอา กินอะไรนานเหลือเกินวะ <laughs> โอเค โอเค บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ